คำถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ตามประกาศสำนักพระราชวัง เรื่อง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้า ปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพระสกนิกร ตลอดระยะเวลาทรงครองราชย์อันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสกนิกร ผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งตนเองในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และทรงปฏิบัติ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ ประทับอยู่ในใจพระสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และพระสงฆ์นิกรตลอดมา พระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว จะสถิตในดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิลกราน กราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์ไพฑูรย์ขันแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญ คณะครู นักเรียน และบุคลากร โรงเรียนอำนาจเจริญ